กราบสวัสดีครับผู้ชม ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องแม่แดงแทร็กเตอร์นะครับ นี่อยู่กับเจ้า โกเบนะครับ200นะครับ SK นะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับแต่ก็มีกล้องหลังนะครับ ลองตัวท็อปน่าจะเป็นลองตัวท็อปนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่ขุดสระนะครับผม25ยาว40เมตรนะครับ มาดูเจ้าโกเบทำงานนะครับตอนนี้ก็รางวัดก็ได้วัดนะครับตอนนี้ทำบ่อ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ สวยนะครับตัวนี้อยู่กับเจ้ายักษ์เขียวนะครับผม บ่อมันจะเป็นบ่อ2ชั้นนะครับลึกเป็นประมาณ น่าจะ ชั้นแรก2เมตร ชั้นที่2 2เมตรนะครับมันจะเป็น2ชั้นนะครับ สวยนะครับตัวนี้เจ้าใหญ่นะครับ ฉีกกระดาษ น่าจะ ไม่เกิน 2,000 ชั่วโมงนะครับ โคเบตัวนี้ยังใหม่อยู่เลยนะ มา2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเก็บงานอยู่ข้างล่างนะผมไม่มีเวลาลงไปถ่าย ตัดไม้ออกผมตัดไม้เขาเพราะว่าอยากได้ไม้นะครับ นี่ไปเป็นสวนยางนะครับผม อยู่นะโกเบ เมื่อกี้ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับผม ใหญ่จริงๆ รถเจ้าเดียวนะฮะ เจ้าของรถอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เสียงยังกิ๊กอยู่เลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแมคโครเท่าไหร่แต่ก็พอรู้ยี่ห้อนะครับผม ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ น่าจะเอาออกนะครับต้นไม้ใหญ่นะ ก็น่าจะเคลียร์ริ่งรออีกคันหนึ่งนะครับ คันใหม่นะครับใส่กระจกนาซาเต็มมาถึงก็น่าจะจ้วงๆเลยนะครับมันคันใหม่เนาะ เสียดายต้นยางนะแต่ก็ยังไงได้ครับ เรา อยากได้ดินนะครับผม ดูกันยาวๆนะครับผม เป็นงานหลวงนะครับ รับมา นี่เจ้าของรถเสื้อสีขาวนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นเบาะเดิมนะครับที่แรกว่าจะลอกแค่นี้นะครับพอมันไม่ได้สเปคของ ที่เขาวางไว้นะครับก็เลยต้องขยายแล้วก็ ยกดินมาถมฝั่งนี้นะครับ ถมฝั่งตรงที่ ฝั่งนี้ให้ประมาณ ต้น ดูประดูนะครับต้นนี้นะครับผม โอเคยังไงเดี๋ยวขอตัว คุยกับเจ้าของแมคโครนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม อ่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม มาดูเจ้าโกเบ ไอ้ยักษ์เขียว นะครับวางต้นยางนะครับเพื่อว่า ไม่ให้มันช้ำมากนะครับว่า ขอปลูกนะครับผมตัวนี้ เขาบอกว่าจะปลูก ย้อนแสงนิดนึงนะครับผม อาริยะโกเบ เร็วนะครับตอนนี้น่าจะเร็ว มุงกีใหญ่ใหญ่จริงๆครับ จ้วงทิ้งจ้วงทิ้งจ้วงทิ้งเลยนะครับผม ดูกันยาวๆเลยนะครับผม บังเขาให้ มาถึงก็จ้วงเอาจ้วงเอาเลยนะครับ น่าจะฝีมืออยู่พอสมควรนะครับเจ้าของรถคุยง่ายนะครับ เจ้าของรถทั้งคนขับนะครับเขาคุยกันง่ายแถวแถวตำบลนะครับ เดี๋ยวถ้าเคลียร์ริ่งเสร็จแล้วรถอีกคันขึ้นมาถ้ายังไงเดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็น EP แรกนะครับผม ขอให้เจ้าของรถเราเคลียร์ริ่งงานก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปคุยงานก่อนนะครับ มีธุระต้องเข้าอำเภออีก โอเค ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube แม่แดงแทร็กเตอร์นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ